สวัสดีครับผมอาจารย์วาทีทรัพย์สินทายาทศิลปินแห่งชาตินายหนังสุชาติทรัพย์สินที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นข้าราชการ ในตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชหนังตะลุงเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียเพราะว่าเวลาแสดงหนังตะลุงเนี่ยมันมีร่องรอยของอินเดียปรากฏเช่นการออกรูปพระฤาษีฤาษีก็เป็นนักบวชจากอินเดียลำดับการแสดงที่2คือออกรูปพระอิศวรทรงพระโคและอิศวรก็เป็นเทพในศาสนาฮินดูและสมัยโบราณหนังตะลุงเล่นเรื่องรามเกียรติ์รามเกียรติ์ก็เป็นวรรณกรรมจากอินเดียเข้ามาในสังคมภาคใต้ตั้งแต่ศรีวิชัยก็คือประมาณ 1,000 ปีหนังตะลุงมีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องของแสง หนังตะลุงเนี่ยเป็นศิลปะการเล่นเงากับรูปหนังเนี่ยสำคัญมากผ่านจอผ้าขาวในอดีตเราใช้ใต้ใช้คบใช้ตะเกียงใช้ตะเกียงเจ้าพายุใช้เครื่องปั่นไฟและก็ใช้กระแสไฟฟ้าจนถึงปัจจุบันหนังตะลุงมีเส้นทางการเดินทางควบคู่กับการแกะสลักรูปหนังถ้าเมื่อไหร่มีการแสดงหนังตะลุงก็ต้องมีตัวละครก็ต้องอาศัยภูมิปัญญาช่างแกะสลักในการผลิตตัวละครและทุกวันนี้ก็แต่งวรรณกรรมร่วมสมัยขึ้นมาเพื่อที่ใช้ในการแสดงควบคู่กับเอาเหตุการณ์ทางสังคมสอดแทรกไปให้ทันสมัยโครงเรื่องหนังตะลุงถูกเอาคนในท้องถิ่นมีการเรียนเสียงเรียนบุคลิกเรียนนิสัยเราเรียกว่าตัวตลกแก้วไอ้ทองไอ้หนูนุ้ยไอ้เท่งพอรู้ว่าคนนี้เป็นดาวเด่นตัวตึงในสังคมก็เอามาแกะเป็นรูปหนังตะลุงแล้วก็เล่นให้คนในชุมชนนั้นได้เห็นได้ดูการแสดงหนังตะลุงมันก็จะประกอบด้วยหนึ่ง คนเล่นหนังเราเรียกว่านายหนังอุปกรณ์การเชิดก็คือรูปหนังและก็มีนักดนตรีเครื่องดนตรีหนังตะลุงโบราณเราเรียกวงเบญจสังคีตหรือเครื่อง5มี5ชิ้นกองโมงกองตุ๊กกองทัพชิงและก็ปี่ตัวให้ทำนองความเป็นสากลหนังตะลุงเราจะเอาตัวไหนวัดถ้าเอาเครื่องดนตรีสากลมาใส่หนังตะลุงสามารถที่จะใส่แมสได้การแต่งกายใส่ชุดสูทได้สามารถไปแสดงที่อเมริกาได้ที่เกาหลีได้ที่ญี่ปุ่นได้สามารถเล่นให้คนอื่นได้ดูทั่วโลกเขาดูแล้วเขาสนุกกับเราได้เขารู้เทคนิคว่าทำไมขยับปากได้ทำไมกระพริบตาได้นั่นคือศิลปะที่เป็นสากลครับ